สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีสิงห์ท่านจะได้เพื่อนคู่คิดได้มิตรคู่ใจ จะส่องทางมาให้ชาวราศีสิงห์ได้ร่ำรวยขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองกันทั่วหน้า ปีนี้หากท่านคบคนดีจะเป็นศรีแก่ตัว ชาวราศีสิงห์ทั้งหลาย ตรวจสอบคุณสมบัติของมิตรสหายด่วน เดือนมกราคม ช่วงต้นปียิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย คนค้าขายคนทำงานบริการ ไปจนถึงตัวแทนนายหน้าต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เงินทองเข้ามา เมื่อท่านมีเงินแล้วก็ควรเอาใจใส่สุขภาพบ้างนะครับ ทั้งของตัวเองและคนใกล้ชิดด้วย มิฉะนั้นท่านอาจมีรายจ่ายตามมา ส่วนเรื่องความรักท่านต้องอดทน หากคนรักของท่านอารมณ์แปรปรวน ช่วงนี้หงุดหงิดง่าย ค่อยพูดค่อยจากันดีกว่า ส่วนคนโสดท่านมีโอกาสพบรักจากการทำงาน